SUPERCHART อันดับที่ เจ็ด ลูกจ้างหัวใจ บ่าววี ลูกจ้างหัวใจ ซิงเกิลใหม่จากสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้าบ่าววี ทัชใจแฟนๆไม่ไหวกระแสดีวันดีคืน ปล่อยปุ๊บติดลมบนปั๊บ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆค่ะ ล่าสุดซิงเกิลนี้ติดชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศเรียบร้อย โดยเฉพาะที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่งสุดฮอต ซิงเกิลนี้ก็กระโดดเข้าชาร์ต สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ในอันดับที่ เจ็ด เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับบ่าววีครับผมครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเพลงลูกจ้างหัวใจครับ ที่เข้าติดชาร์ตนะครับ ลูกทุ่งรักไทยนะครับเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณดีเจทุกๆท่านนะครับ จากลูกจ้างหัวใจครับบ่าววีครับ เธอไม่ได้จริงใจ เธอแค่จ้างมารัก ทำไงฉันอกหักเพราะสัญญารักที่เธอขาดโอ้โหครับ ฝากด้วยนะครับ เพลงนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย